สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงการแต่งรถกันต่อนะ โดยที่ พี่ใหญ่ yaris ของเราเนี่ยเขาจะคุยกับ รุ่นน้องkumamonของเรานะ ก็ไปชมกันดีกว่า kumamon นายคิดว่าอุปกรณ์แต่งรถชิ้นแรกที่เราควรซื้อคืออะไรล่ะ คิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ใหม่สุดแรงครับ ผิดแล้ว อาจจะเป็น โรลเลอร์ใหม่ให้เลี้ยวดีครับ ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ ถ้างั้นอาจจะเป็นกันชนใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งสินะครับ ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ หรือว่าจะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางดีล่ะ ไม่ใช่ทั้งนั้น นี่เปลี่ยนหมดทั้งคันแล้วอ่ะยังไม่ถูกอีกเหรอ เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนเกียร์ดีไหมครับ ผิดถนัดเลย สิ่งแรกที่นายควรซื้อ มันอยู่ที่ตูดนาย ตูดเหรอ นั่นก็คือ เบรกยังไงล่ะ เบรกงั้นเหรอครับ ใช่แล้วนายควรซื้อเบรกเป็นอย่างแรกเลย เบรกจะช่วยให้รถผมเร็วขึ้นได้ไงครับเนี่ยไม่เห็นมีประโยชน์เลย นายเข้าใจผิดแล้ว เบรกอะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเล่นรถ mini 4wheel เลยนะ ถ้านายควบคุมความเร็วไม่ได้แล้วก็ ยังไงนายก็ต้องหลุดราง บ้าจริงที่พูดมานั้น เถียงไม่ได้เลย ถ้างั้นรุ่นพี่พอจะมีเบรกแบ่งให้ผมบ้างไหมครับ ได้เลยไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้ซูโม่มันเตรียมของเหลือไว้ให้นายแล้ว <laughs> และนี่ก็คือเบรกไม่ลงทุน รุ่นพี่ครับ จะให้ ใช้ไอ้เจ้าเนี่ยเป็นเบรกจริงๆเหรอครับ แน่นอนอย่าไปดูถูกมันไอ้ซูโม่มันคิดมาดีแล้วว่าอันเนี้ยใช้งานแทนเบรกได้ไม่ต้องซื้อ อย่างนั้นเหรอครับ ถ้างั้นก็ต้องลองติดดูสินะ โอเคเราก็จะมาดูวิธีการติดตั้งเบรกกันนะ ปกติเบรกของ tamiya เนี่ยเซตของเขาก็จะให้เราติดด้านหลังตรงนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะติดให้ดูว่าเป็นยังไง เวลาเราติดตั้งเบรกเนี่ยเราก็จะติดตั้งให้มันห่างหรือใกล้ล้อเข้าไปก็ได้นะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเราติดห่างหรือติดใกล้ การติดห่างเนี่ยจะทำให้เบรกของเราเบาลง เราติดเข้าไปใกล้ล้อเนี่ยเบรกของเราจะแรงขึ้น เพราะงั้นน่ะถ้าเรารู้สึกว่ารถเราไม่เร็วมากนะ ไม่ต้องใช้เบรกเยอะให้เราปรับเบรกให้ออกมาห่างจากล้อให้มากขึ้นเท่านี้เบรกของเราก็จะเบาลงแล้ว แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเบรกเราไม่ค่อยอยู่ให้เราลองปรับเบรกให้เข้าไปใกล้กว่าเดิม ใกล้ล้อให้มากขึ้นเท่านี้เบรกของเราก็จะแรงขึ้น ตอนนี้kumamonของเราอ่ะใช้แค่มอเตอร์ธรรมดาก็เลยปรับเบรกให้ห่างไว้ก่อนนะ เพื่อที่เบรกมันจะได้ไม่แรงมาก โดยที่ฟองน้ำของเขาเนี่ยมี3ชนิดเขามีลื่นกลางๆแล้วก็เหนียว ซึ่งสีดำเนี่ยคือกลางๆนะ ส่วนสีเทาอ่ะคือเหนียวส่วนตัวลื่นเนี่ยไม่น่าจะมีใครใช้นะ ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อมา เอาละkumamon เท่านี้นายก็สามารถผ่านทางกระโดดได้อย่างปลอดภัยแล้ว และนายก็เข้าใจวิธีการตั้งเบรกเบื้องต้นแล้ว เพียงเท่านี้การกระโดดก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับนายแล้วล่ะ จริงด้วยครับ ขอบคุณครับรุ่นพี่ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวัง
นี่ก็คือน้องkumamon ผู้น่ารัก ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้แต่งอะไรเลย นอกจากติด roller ธรรมดาเนอะเราก็มาวิ่งดูกันนะ อันนี้ไม่มีเบรกด้วยนะไป ไปเลยkumamon วิ่งอย่างปลอดภัย
ไม่มีเบรกเหรอ
จริงๆไม่มีเบรกนะ แต่ว่าเขาให้เร็วอยู่แล้วไง มาkumamon จัดมา
รุ่นพี่ครับ ผมรู้สึกว่าความเร็วของผมตอนนี้ยังไม่ต้องติดเบรกก็ได้ครับ ก็จริงนะ เพราะว่ารุ่นของนายเขาไม่ได้ให้เฟืองที่เร็วที่สุดมา การวิ่งของนายเลยค่อนข้างจะ balance ดีไงล่ะ ถ้าเล่นแค่นี้จริงๆก็ไม่ต้องติดเบรกก็ได้ แต่ถ้าอยากจะไปให้เร็วกว่านี้แล้วก็เบรกสำคัญที่สุดเลยนะ เข้าใจแล้วครับรุ่นพี่ ถ้าเราควบคุมความเร็วได้แล้วก็ เราก็สามารถวิ่งได้ครบรอบแน่นอนสินะครับ ใช่แล้วล่ะ วิธีการปรับเบรกยังมีรายละเอียดมากกว่านี้มาก ไม่ใช่แค่ปรับใกล้ไกล หลังจากเราเข้าใจการแต่งรถมากกว่านี้แล้วเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะ ได้เลยครับรุ่นพี่ขอบคุณมากครับ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ ถึงเวลาที่พวกเราสองคันจะต้องลาไปก่อนแล้วนะ แล้วไปเจอกันใหม่จ้า